สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา พบกับผมเจ้าของบ้านนะครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างบ้านที่ผมได้ สร้างขึ้นมานะครับ คือด้วยงบประมาณ เกือบสี่แสนนะครับที่สร้างบ้านหลังนี้พร้อมกับที่ดินนะครับ อันดับแรกผมจะพาไปดูกับ บริเวณ ที่สร้าง อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆในการสร้างบ้าน ว่าถามว่าเรามีเงินอยู่สี่แสนนี้เราจะสร้างบ้านสำเร็จไหม เชิญเชิญดูได้ครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกปูน ก่อฉาบ เท ส่วนมากเราจะนิยมไปในทางในการเทเทพื้นมากกว่านะครับ เทพื้น ก่อผนังแต่ฉาบฉาบนี้ไม่เท่าไหร่ครับฉาบนี้เราไม่นิยมใช้ตัวนี้แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ได้แต่ว่า จะไม่ค่อยนิยมกันมากสักเท่าไหร่ ในการเทพื้นเราจะใช้ปูนลูกปูนประเภทนี้ยี่ห้อนี้นะครับจำมาไว้นะครับก่อฉาบเท สีเขียวแบบนี้นะครับ ซุปเปอร์ซีเมนต์เนี่ยครับซุปเปอร์ซีเมนต์ยี่ห้อนี้นะครับ เราจะนิยมเทพื้น แต่การเทพื้นนี่คือ <coughs> ที่หลังสุดเลยอันนี้คือ ไอ ที่ผสมปูนนะครับยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วสมควรที่จะแช่ไว้เช่น จอบเอยไม่ว่าจะเป็นของอะไรต่างๆที่เราใช้แล้วสมควรที่จะเก็บวางไว้เช่นกระแป๋ง พั่วกระบะ เกียง ต่างๆนี่นะครับสมควรที่จะเก็บไว้ล้างเสร็จแล้วเก็บเอาไว้ ส่วนปูนยี่ห้อที่จะฉาบเราจะนิยมใช้ของ พี่เสือเสือซีเมนต์เนี่ยครับสูตรพิเศษ นะครับนี่ ส่วนฉาบเรานิยมใช้ตัวนี้มากกว่า เสือซีเมนต์ฉาบสูตรพิเศษนะครับ บ้านของผมนะครับใช้เวลาในการสร้างบ้านประมาณสักสองหรือสามเดือนนะครับเพราะว่างบประมาณมันมีน้อย ส่วนหลังคา ผมจะทำเป็นสองจั่วนะครับข้างบนนี่ใช้เหล็ก เหล็กอย่างดีครับ เหล็กหนา อย่างดีสั่งมาโดยตรงเลย หลังคาก็โอเคนะครับ ผมจะพาไปในห้องนอนนะครับห้องนอน ห้องที่สองก่อน อันนี้คือห้องนอนห้องที่สองนะครับ กำลังฉาบฉาบเสร็จไปแล้ว ครับนี่ความสูงประมาณห้าเมตรสูง ก็โอเคนะครับ อันนี้ห้องนอนห้องที่สองส่วนห้องนอนห้องแรกนี่ยังไม่เสร็จเพราะว่า ช่วงนั้น ช่าง ไม่มานะครับอันนี้ห้องห้องนอนห้องที่สอง ครับ นี่กำลังก่อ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 อยู่เพราะว่านี่ ปูนรออยู่แล้ว ปูนมีแล้ว ห้องนอนห้องที่สองก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน วันนี้เป็นวันศีลครับเป็นวันพระก็เลยไม่ ได้ทำกัน นี่คือที่กองทรายละเอียดเพื่อที่ฉาบ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำ นี่ห้องครัวนะครับห้องครัวก็ฉาบแล้ว นี่บริเวณห้องครัว นี่ครับ ติดห้องน้ำพอดีเลยนี่ครับ ห้องน้ำก็สั่งซื้อของมาหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะลง นี่ห้องน้ำหน้าห้องน้ำก็ฉาบมาแล้วนี่ใช้เป็นประตูพลาสติกครับขอบพลาสติก ประตูเราซื้อมาหมดแล้วนะครับนี่โอเคแล้ว ก็บ้านผมก็ไม่มีอะไรมากครับนี่นี่ชัวร์นะอันนี้ส่วนหน้าบ้าน ประตูห้องนอนห้องแรก ประตูห้องประตูประตูหน้าบ้าน หน้าต่าง หน้าต่าง ครับ ครับ หลังจากที่เราได้แนะนำสถานที่แล้วก็ บ้านของผมไปนะครับก็โอเค ได้เห็นรูปแบบลักษณะการสร้างบ้าน ด้วยเงิน สี่แสน บาทนะครับ <coughs> หลังจากนี้เราจะพาไปดูภายนอกบริเวณข้างนอกที่เราจะ บริเวณข้างนอกนะครับว่าเป็นยังไง สถานที่ แล้วก็ เนื้อที่บริเวณที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ย โดยสองร้อยตารางวา ว่าเราสมส่วนกันหรือเปล่า พื้นที่ที่จะสร้าง นะครับหลังจากนี้ผมจะพาออกไปข้างนอกนะครับโอเคครับ